มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เก้านาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณจนถึง สิบนาฬิกาค่ะ ทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจิตาพันธ์สุวรรณกุลค่ะ ก็มาอยู่เป็นเพื่อนกับทุกท่านนะคะ พร้อมกับเรื่องราวข่าวสารนำมาฝากกันค่ะ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ เตรียมที่จะลงตรวจราชการที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ คาดว่าน่าจะบินไปวันนี้เลยนะคะ ที่จะไปตรวจราชการนะคะ ซึ่งก็เตรียมที่จะเยี่ยมโครงการพระราชดำริส่งเสริมการเกษตรสมัยใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีการเพาะปลูกนั่นเองค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะ ก็เตรียมที่จะเข้าเยี่ยมชมโครงการศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ เพื่อที่จะพูดคุยประเด็นเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรสมัยใหม่นะคะ และการใช้เทคโนโลยีในการเพาะปลูกนะคะ โดยโครงการศูนย์บริการบ้านไร่เป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้นั่นเองนะคะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ โดยอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานกปร.ศูนย์บริการบ้านไร่นะคะ ซึ่งก็ได้ดำเนินการจัดเก็บรวบรวมพันไม้ดอกไว้มากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกกระเจียวว่านสีทิศ ดอกหน้าวัวนะคะ หรือดอกกล้วยไม้พันธุ์สวยๆเยอะเลยทีเดียวค่ะ ตลอดจนการทำการศึกษาวิจัยพันไม้ที่เหมาะสมสำหรับการส่งเสริมให้ราษฎรเนี่ยนำไปเพาะปลูกนะคะ โดยได้นำผลสำเร็จในการขยายพันธุ์พืชให้เกษตรกรเนี่ยนำไปเพาะปลูกเพื่อประกอบอาชีพต่อไปค่ะ แล้วก็จะได้เยี่ยมชมตลาดจริงใจนะคะ หารือเรื่องของการขายผลิตภัณฑ์ชุมชนนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ สำหรับตลาดจริงใจนะคะ ถือเป็นตลาดเกษตรอินทรีย์แห่งแรกของกลุ่มเซ็นทรัลค่ะ โดยเริ่มจากแผงเล็กๆนะคะ ไม่ถึงสิบแผงเนี่ย แล้วก็ใช้เวลากว่า สิบ ปีค่ะที่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ มีผู้ประกอบการท้องถิ่นและพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนำผักผลไม้มาจำหน่ายภายในตลาดจริงใจเนี่ยกว่า สิบห้า ชุมชน คิดเป็น เอ่อ กว่า เจ็ดสิบ ครัวเรือนเลยทีเดียวนะคะ มีผู้ประกอบการอีกกว่า สองร้อยห้าสิบ รายค่ะ ที่มาจำหน่ายสินค้าทั้งเรื่องของสินค้าทำมือนะคะ เรื่องของหัตถกรรมอัตลักษณ์ท้องถิ่นนะคะ แล้วก็อาหารที่ปลอดภัยพร้อมทานค่ะ ซึ่ง ถือเป็นการช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการในท้องถิ่นนะคะ ให้มีรายได้อย่างยั่งยืนพร้อมกับส่งเสริมให้สินค้าอาหารและวัฒนธรรม ของชาวเชียงใหม่เนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ที่จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ให้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งก็สามารถช่วยสร้างเม็ดเงินให้กับเรื่องของการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจไทยได้กว่า สี่สิบ ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวได้ติดตามกันนะคะสำหรับเรื่องราวของการตรวจราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการประชุมครม.ที่จังหวัดระนองด้วยค่ะ